สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปาณิสรา ชัยวรวณิชค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องลีลีค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องจระเข้อยากเลี้ยวขวาค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ อากาศสดชื่นยืนยิ้มสดใส ครูแพะบอกให้ไปยืนริมน้ำครูจะไปรอให้ต่อแถวสั่งย้ำหารีบเดินนำทำตามอย่างดี พอถึงทางแยกแตกแถวทันที ชี้ไปทางนี้ ชี้ไปทางนั้น จระเข้ส่งเสียง เสียงห่าดังลั่นแบ่งพวกเธอฉันเถียงกันยกใหญ่ ทางซ้ายดีกว่า ตามมาไวๆขวาก็ไปได้เคยไปสนุกดี ซ้ายมีผีเสื้อ เชื่อหามาทางนี้ ขวาก็มีผีเสื้อตัวใหญ่ ทางซ้ายใกล้กว่า อย่าช้ารีบไป ขวามีต้นไม้ไม่ร้อนร่มกว่า ซ้ายมีดอกไม้หลากสีงามตา น้ำพุกว่าสวยกว่า อยู่ทางขวาดีไง ทางซ้ายดีกว่า อย่าดื้อได้ไหม ฉันดื้อตรงไหนแค่อยากไปทางขวา เดี๋ยวขวาเดี๋ยวซ้าย อย่าข้ามไปมายิ่งเฉียงยิ่งช้ากว่าจะได้ไป เต่าขอเสนอ เธอว่าดีไหม ทางซ้ายขาไปถึงไวใกล้ดีเรียนเสร็จก็ว่ากับทางขวาดีและดูนู่นนี่เพราะมีเวลา จระเข้กับห่านประสานเสียงว่าได้เลยเต่าจ๋าปัญหาไม่มี คิดต่างกันได้ ไม่ทะเลาะต่อยตี ยอมรับข้อดีมีความสุขร่วมกันนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราควรรับฟังความคิด เห็นของคนอื่นด้วยนะคะนิทานเรื่องนี้จบลงแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องยีดินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย